สวัสดีครับผม อ่างวดแรกของปีขนมไทยจะกลับมาแก้ตัวได้ไหมมารอลุ้นนะครับเด้อ คลิปวิดีโอนี้ก็จะทำเป็นชุดสรุปเลยนะครับนะชุดสรุปของขนมไทยสองตัวบน เน้นสองตัวบนก็ล่างเนาะครับเนาะ งวดแรกของปีจะกลับมาแก้ตัวได้ไหมรอลุ้นนะครับเพราะว่า ปีที่ผ่านมา ก็ชุดสรุปจะรุดซะมากเลยครับเขาได้ชุดเด่นนะครับนะเขาได้ชุดเด่นอ่ะมาลุ้นกันของปีนี้จะแก้ตัวได้ไหม งวดนี้ผมจะใช้สูตรเฉพาะที่เดินดีของปีที่ผ่านมานะครับนะของงวดที่ผ่านมาด้วย ก็จะมีอยู่กัน สี่ห้า สูตรนะครับนะก็จะมีอยู่สูตรมังกรหนึ่งสูตรสอง พญาไก่ชน มังกรสองมังกรสามแล้วก็มังกรปรับปรุง แล้วก็อีกตัวอะไรดีแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็คือ เด่นเน้นหน่วยบนแต่ก็มาได้ทั้งสิบหน่วยบนนะครับนะแต่ชุดนี้จะคือจะเน้นที่หน่วยบน จะมาจับดู ว่าจะได้สักกี่ชุด ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ศูนย์นะครับนะอ่ะมารอลุ้นกันเลยดีกว่ามาดูกันเลยครับผม มาดูกันเลยครับผมขนมไทยขนมไทย สิบเจ็ดนี่นะครับนะสิบเจ็ด หนึ่งอ่า ทุกอย่างว่าไปตามสูตรนะครับทุกอย่างว่าไปตามสูตรอ่ะเริ่มแรกเลยเริ่มสูตรแรกเลย มังกรหนึ่งนะครับมังกรหนึ่งวันนี้ได้ สองสาม สี่ห้า แล้วก็ สูตรสองได้ สูตรสองสูตรสองได้ หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแล้วก็สูตรพญาไก่ชนพญาไก่ชนไหนเอ่ย วันนี้ได้หนึ่ง สองสาม สี่ ห้านะครับ มังกรสอง เจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง มังกรสาม หนึ่งสองสาม สี่ห้านะครับ แล้วก็ มังกรปรับปรุงมังกรปรับปรุง เดินดีเหมือนกันนะครับนะวันนี้สูตรมังกรปรับปรุงเนี่ยผมจะมาใช้แทนมังกรหนึ่ง แต่พอดีเห็นมังกรหนึ่งเดินดีก็เลยเอายังเอากลับมาใช้อยู่แต่ก็สูตรนี้ก็ ไม่ชนกันจับกันได้อยู่สิบหกชุดนะครับนะ ก็สูตรนี้นะครับนะ มังกรปรับปรุงก็สูตรมังกรเก่าไม่ชนกันนะครับงวดเนี่ย ถ้าจับชุดเต็มจะได้อยู่สิบหกชุดนะครับ แล้วก็สูตรเด่นหน่วยบน เด่นหน่วยเน้นชุดนี้จะเน้นหน่วยบนแต่มาได้ทั้งสิบหน่วยบนนะครับนะ ห้าแปดหนึ่ง สี่ เจ็ดศูนย์ มาจับกันเลยครับได้กี่ชุด สอง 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 แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งเอาตัวชนนะครับแปดศูนย์หนึ่งก็จะมีอยู่ แปดสอง ศูนย์สอง หนึ่งสอง มาลุ้นกันว่าสูตรมังกรเก่า จะเดินดีต่อเนื่องไหม สาม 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 ก็เหมือนเดิมแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง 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 ก็จะได้อยู่ แปด สาม ศูนย์สาม โอ้ตัวทีครับหนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสามแล้วอ่าอีกตัวครับผม ชุดนี้จะเน้นที่สองตัวบนนะครับนะ เน้นที่สองตัวบนมาล่างก็ถือว่าถ้า ถ้าผ่านแล้วมาล่างก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะครับ ชุดนี้เน้นที่สองตัวบนนะครับ โอ้ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่งแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งก็ แปดสี่ ศูนย์สี่ หนึ่ง อืมตัวทีครับต้องมีเก้าสี่ด้วยเนาะเพราะว่า ชนสี่ตัว เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ อ่ะตัวสุดท้ายครับผม ห้า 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 เหมือนเดิมครับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็จะได้อยู่ แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งห้า อ่าที่นี่ก็มาตัดด้วยที่ อีกตัวอะไรดีนะครับอีกตัวอะไรดีวันนี้ได้ เก้า ศูนย์หนึ่ง จะเดินดีต่อเนื่องไหมรอรุ่นนะครับรอรุ่นนะครับก็จะมีอยู่ นี่นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบชุดนะครับนะ ก็จะเลขวิ่งคือ เลขวิ่งเด็กปั่นจักรยานวันนี้ได้อยู่ สี่กับห้านะครับสี่กับห้า สี่กับห้าแล้วใบกระดาษได้ เก้ากับศูนย์ แล้วอีกชุดหนึ่งผมก็ไม่ได้ลงกันไหนเลยนะแต่ชุดนี้ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ สามกับสี่อ่า ก็ผมไม่ค่อยได้ลงเลยชุดเนี่ย แต่ผมจะลงอยู่ชุดที่ว่าได้เก้ากับศูนย์งวดที่ผ่านมาได้สี่กับห้านะครับนะ ก็ ถ้าล่างชุดดับล่างนี่นะครับนะชุดดับล่างก็จะมีดับ ชุดดับล่าง ชุดดับล่างก็จะมีดับอยู่ถ้าเอาสามสูตรเนี่ย มาจับเป็นเลขวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ ชุดดับล่างก็จะคือดับก็คือ ถ้าเกิดเก้าสี่ เก้าสี่มาได้อยู่เก้าสี่เม็ดเดียวนะครับนะ เพราะว่าถ้าสามสูตรนี่มาล่าง เก้าห้าดับล่างนะครับเก้าห้าดับล่าง เก้าสามดับล่างเหลืออยู่เก้าสี่นะครับ ศูนย์สี่ก็ดับล่างนะครับ มาได้ชุดหนึ่งศูนย์ห้าแต่ว่า ศูนย์ห้านี่คือเป็นตัวกันนะครับ ศูนย์ห้านี่เป็นตัวกันเฉพาะล่างนะครับเน้น เน้นเก้าสี่เม็ดเดียวนะครับ ส่วนตัวผมบนผมจะเน้นอยู่ นี่นะครับนะ เน้นมาก ศูนย์สอง หนึ่งสอง ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ผมจะเน้นอยู่นี่นะครับนะ ตัววง อ่ะไม่รู้ว่าผมจะเน้นถูกตัวไหม ทุกอย่าง เอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ รอรุ่นครับรอรุ่นอ่าชุดสรุปเลยนะครับนะผมทำให้ใส่แบบนี้เลย อ่ะ ถ้าพี่น้องท่านไหนชอบก็ไปเป็นแนวทางนะครับนะถ้าไม่ชอบผ่านได้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ